สายแบงเอาแล้วครับไม่รู้โดนปลาอะไรอุ้ยกินขามือเลย
ปากบล็อกแน่นอน
โดนไอ้สากป๊อกครับ โดนเลขหนึ่งแต้มครับ โดนกันครับผมก็โดนครับ
ติดจ่าหลอกซะบ้างเซ่
โดนแล้วโดนแล้วโอ้ยโอ้ย หนักตึ๊บ โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว นึกว่าเบ็ดผ่านแบงค์ ไต่แบงค์จะมาพันครับ โอ้โหโอ้โหโตๆเนี่ย หนักตึ๊บ โอ้โห โดนครับ ของแท้ครับของแท้ ของแท้ของแท้
เค็มไหมล่ะ
ไม่มีครีมดิเอาหลุดพอดี
ปลาอะไรนะครับ
สายทิศมันก็เอากันครับ เอาอีกสากครับนู่นปั๊บปั๊บปั๊บนั่ง ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน ได้ทุกคนก็ได้ทุกคน
เป็นปลาเล็กนะครับ
ปลา ทิศเล่นอะไรก็ เล็กที่ไหนสาก ได้ไม่หยุดเหมือนกันในขานี้ เพลินเลยครับโยงหลัง กึบ เอาแล้วหนักอีกแล้วหนักอีกแล้วดูคัน action อย่างงงครับอย่างงง ไอ้สากแน่ โอ้ไม่ใช่ครับ ผิดคาดแสดงว่าตัวแรกไอ้สาก
แล้วกล่องได้อะไรบ้างเนี่ย
โอ้โห ได้สิครับนี่ พันเอาพันหัวมาเลยเห็นไหมเนี่ย โอ้โห เล่นพันมาตัวมาเลยกลัวปลาหลุดจัดก็นานๆได้ที
อยากตัวเล็กซะด้วย
โอ้โหข่มกูอีก อ๋อ พันมาเสร็จครับพันมาเสร็จ พันเรียบร้อยครับพันเรียบร้อยนี่เราเอาอีกแล้วดูเบ็ด action เบ็ด ไหนหน้านิ่งไหนหน้านิ่ง โอ้โห งุกงักงุกงักเลย ยังไงยังไงโตโตโอ้ยใสสวยครับ โอ้เล่นโกงผมหน่อยๆครับใช้สองตาเลยครับสองตาไว้ห่างกัน แจ๋วอ่ะ นี่ครับวันนี้มาสองลำคู่ครับ ลำนู้นย้ายหมายก่อน ขยับขยับ แล้วเอาหมุนกัดโอ้ดักตึ๊บที่ตรงนี้ดักตึ๊บ ดักตึ๊บ โอ้ย โอ้ยหมุนก็ไม่มาครับหมุนก็ไม่มา ไฟมันสวยอย่างนี้ โอ้ย
ระวังด้วยนะจ๊ะระวังด้วยนะจ๊ะ
ไฟสวยครับไฟสวย โอ้โห
นะ
เกินอีกหรือเปล่าเดี๋ยว ดูครับ โหเกินครับเกิน ติดครับติดครับเอาแล้วครับ โอ้ยหนักตึบ โอ้ย หลอกจะทานไหวหรือเปล่า หลอกจะทานไหวไหม ตัวหรือสอง หมุนจะไปมาครับ หลอกของพานบอยฝากประเทศว่าไหวไหม โอ้ยเหลืองสายตัวสวยครับ ของจริงนะครับนี่ เหลืองสายใส่เป็นตัวเมียครับตัวสวย ไต่แบงค์ครับเบ็ดกับจุ่มน้ำเลยครับ โอ้โหดูวิ่ง หัวไซส์ใหญ่ด้วย ไม่พลาดครับ แล้วแต่ของเรายังไม่ติดเลย โดนมันหยามอีกแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ เต็มดวงเลย ตอนนี้เราก็เข้าฝั่งแล้ว